สวัสดีครับ 17 ธันวาคม 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เกือบจะ 12 นาฬิกาครับ พาท่านมาอัปเดตดูดอกทุเรียนต้นนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการหยุดน้ำแล้วก็ เริ่มให้น้ำมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาจนถึงขณะนี้ 17 นะครับ ปรากฏว่า จากการที่แรกเริ่มนั้นเขาออกมาในลักษณะแหลมๆบ้าง มีใบสลับมาบ้าง 3 วันที่ผ่านมานั้นเราทำการถอยน้ำออกมาหรือว่าให้น้ำน้อยลง จะเห็นว่าสภาพดินข้างล่างนั้นแห้งขึ้นมา และเราก็มาสังเกตเช้าวันนี้นะครับ หรือว่าเที่ยงของวันนี้ปรากฏว่า ค่อยๆพัฒนาจากเหลืองๆแดงๆนั้นมาเป็นขาวๆบ้างแล้ว ความหมายก็คือน่าจะเป็นการ ลดออกซิเจนลงมานะครับ หรือว่าไนโตรเจน ลดไนโตรเจนลงมานั่นเอง มันก็ทำให้เราพอที่จะทราบนะครับว่าการที่เราให้น้ำมากไปนั้น เรื่องของดอกก็จะเป็นเรื่องของแขนง เราก็ได้ทำการทดลอง ถอยน้ำออกไปหรือว่าหยุดการให้น้ำ แล้วก็ช่วงนี้พอที่จะมีลมพัดมาเป็นระยะระยะนะครับ นี่ครับเราจะเห็นร่องรอยของการที่ ดอกผสมกับใบนะครับ นั่นคืออาการของน้ำมาก เราใช้มือแกว่งๆดูก็รู้สึกว่ายังตึงๆอยู่ก็แสดงว่าน้ำที่ยังอยู่ในดินนั้นยังเยอะอยู่นะครับ ก็จะวันนี้จะหยุดน้ำนะครับ อย่างกิ่งโน้นก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเริ่มเป็นสีขาวๆขึ้นมา แต่ว่า ดอกที่อยู่ด้านบนโน้นนะครับ เนี่ยก็รู้สึกว่าจะ ขาวๆขึ้นมา ก็เราจะทำการหยุดน้ำไปพลางก่อนนะครับ ในช่วงนี้ ก็จะให้น้ำอีก น้อยๆนะครับ 2 วันข้างหน้าก็จะให้น้ำอีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วต้นนี้เราประสงค์ที่จะไม่เอาดอกในล็อตนี้นะครับพฤศจิกา เพราะว่าเราหยุดน้ำไปช่วงนั้นใบร่วงเยอะอย่างต้นนี้ใบร่วงเยอะ แล้วเรามาให้น้ำพร้อมกันปรากฏว่าต้นนี้ออกดอก ต้นนี้ พยายามที่จะฟื้นตัวอยู่ เนื่องจากว่าใบร่วงหล่นลงไปเยอะนะครับ เราก็เลยให้น้ำตัดสินใจให้น้ำมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นมา คิดว่าเราจะเอาดอกในหนาวล็อตหน้าครับ แต่ตัวนี้เราก็เอาไว้เพื่อเรียนรู้นะครับ คือประสงค์ที่จะให้น้ำเพื่อเอาใบ ปรากฏว่าออกมาทั้งแขนงและดอก แล้วมันก็เป็นในลักษณะดอกผสมแขนงนะครับ แต่พอเราหยุดให้น้ำบ้างก็เห็นมาเป็นสีขาวๆ นี่ก็คือเป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะครับ ดูสภาพดินข้างล่างก็ แห้งๆบ้างเพราะเราให้น้ำวงในแคบๆนะครับ2 วันที่แล้ว แล้ววันนี้ก็ลมพัดมานะครับลมพัดมา ไม่รู้ว่าวันที่17 18 19เนี่ย หนาวจะมาไหม แต่มีแนวโน้มครับเมื่อคืนนี้ หนาวหนาวนิดๆเช้านี้เริ่มโกรกขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าลมหนาวมาถึงจังหวัดบึงกาฬก็น่าจะถึงในคืนนี้นะครับ เนี่ยก็ดูสภาพ ฟื้น ยังไม่แน่ใจว่าจะให้น้ำต่อไปหรือไม่ก็คงจะหยุดอย่างที่ว่านั่นแหละครับ ต้นนี้เห็นชัดเจนเลยครับเนี่ยเราหยุดน้ำไปแล้วใบร่วงเราก็ให้น้ำใหม่ให้แบบเต็มๆไปเลย นะครับ ต้นถัดไปนั่นก็เหมือนกัน รอลุ้นดอกโน่นนะครับปีใหม่ถ้าจะมีดอกนะครับถ้าไม่มีก็สะสมต่อไปนะครับไม่เป็นไร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับที่นี่จังหวัดบึงกาฬสวัสดีครับ